สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันใน map ตามหาตัวละครใน Five Nights at Freddy's Security Breach ครับ
ตามหาคนในไฟในฟิลี่ บี มีโซนิกกับมัมมี่ยองเอกด้วยนะครับ
อืม อืม
ตัวแรกจะอยู่ตรงนี้ครับง่ายมาก
กูกัว
อ๋อคือให้เรามาตามหา
จู ปีตื้อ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 
อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คืออะไรครับ
อ่ะแล้วเวลาเจอแล้วเราต้องทำยังไงอะครับ
กด E ครับ
แล้วกดหรือยังอะ
กดไปแล้วครับ
แล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ผมน่าจะได้แล้วหรือเปล่าครับ
ไหนอะครับแล้วมันดูยังไง
เดี๋ยวผมลองไปหา มันจะมีเหมือนกับเด้งขึ้นมาหน้าจอครับ ว่าได้ไปแล้ว เดี๋ยวผมลองสำรวจดูครับ เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูก่อนหนึ่งตัวครับ
เข้ายิบ
เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูก่อนหนึ่งตัว ไปตรงนี้ โอเค มันก็จะมีตัวให้แปลงร่างหลายตัวเลยครับ
อืม
เดี๋ยวผมเลือกก่อนครับว่าจะแปลงร่างเป็นตัวไหนดี
หมายความว่าเคยได้มาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะอันนี้คือตุ๊กตาเฟรดดี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมตุ๊กตาเฟรดดี้หน้าตาเป็นโกโกวา
อันนี้มันเป็นตัวตัวหนึ่งครับ ตลกมาก เอาเฟรดดี้มารวมกับตัวโกโกวาครับ
หรอ
ใช่ครับ
แล้ว
มีเก๊กกี้ด้วยนะครับ
มีเกโกรี่ด้วย
ใช่ครับ อืม มันก็จะมีหลายตัวครับ
อืม
ให้เราตามหา
หมายความว่าเรายังก็ยังไม่เจอเฟรดดี้อีกหลายตัวมาก
เฮ้ยพี่ไอยึด
ใช่ครับ
ยึด
มันมันมีหลายตัวมากครับ ตัวนี้เท่มากครับ
อืม
พี่ไอเข้ายิบ
มาเดี๋ยวโปแป๊บเดียวโป
เข้ายิบ
มันทำไมเดินช้าล่ะตัวเนี้ย
ไม่รู้อะครับ
บินได้
เราเปลี่ยนเป็นตัวที่มันเดินเร็วๆไปได้ไหม
เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ
<laughs>
เร็วสุดแล้ว ปิกาจู
เจอยังเจอไปยัง
ผมน่าจะเจอเลยนะครับ
ปิกาจู
แต่
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวผมลองไปดูในนี้เข้าไม่ได้ครับ
ปิกาจูก็ เข้าไม่ได้
ลองขึ้นลิฟต์ดูสิ
ยิบ
เอ๊ะ เดี๋ยวเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ
ยิบ
ไม่เห็นครับ
เนี่ยครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันเหมือนหมวก
หมวก
หมวก
ครับ
อ๋อ
เก็บมาแล้ว
อืม อุ้ย
ชื่ออะไร
กองทัพ
อ๋อ
กองทัพเฟ
เฟรดดี้
เก็บไป
รดดี้ไหนลองเปลี่ยนตัวสิครับ
โอเคครับ ลองดูสิ
จะมีเฟดดี้เยอะไหมอ่ะ
กองทัพ
เฟดดี้
เออมองหามองหา
มาหามาหา
นี่ไงครับกองทัพเฟรดดี้
ตุ้งแนงหันหน้าให้ดู
มันเป็น
อ้าว
หน่อย
กองทัพแต่มันก็มีตัวเดียวครับ
ไม่มีเยอะอ่ะ
ก็ก็
มันเป็นกองทัพแต่มันก็
<laughs> เป็นทหารนางเดินดิครับในใน
ทหารทหาร
วับวับปุ๊บ
ทหาร ทหาร เมื่อกี้แม่บอกว่าทหารครับ
ขึ้นลิฟต์ครับ
พอถึงดิบ
อันนี้มาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ
ชั้นบนครับ
ดิบนะ
เดินอาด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 ดูขาสินี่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 นั่ง
พี่ไอ พี่ไอ ตรงตรงนี้ พี่ไอ พี่ไอ
<laughs> อ่ะ
แท็บ
พี่ไอ
เอ่ม
พี่ไอตรง
เท้าผมลงไปด้านล่างอีกแล้วครับ
ตรงเล่น พี่ไอตรงตรงตอนตรงเล่กับพี่ไอมันจะมีตัวหนึ่ง
อะไรอโป ตัวไหนอโป
อ๋อตัวเลขตรงที่มันมีจรวดกับดวงจันทร์ตรงเนี้ยขอบขอบ
อ๋อเดี๋ยวพี่ให้ลองไปนะเปิดต้องจรวดครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
มีอะไร มีเหมือนที่อโปพูดไหมเนาะ
พี่ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนไหนไหน
ข้างหน้า
กระโดด
ไหน
อะ
อุ้ย
นี่ไง
โอ้
บอกแล้ว
ชื่ออะไรตำรวจโอ้
ตำรวจเฟรดดี้ โอ้
ไหนลองเปลี่ยนตัวสิ
โอ้ได้ตำรวจมาแล้วน่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่แรกกูก็ไม่รู้ว่ามันมีตราอยู่หรือเปล่า
อืมเดี๋ยวผมลองหาก่อนครับ
มีตราอยู่หรือเปล่ายังหาไม่เจอเลยไหนตำรวจนั่นไงนั่นไง
คล้ายๆตำรวจพุง
นี่ครับ
อืม
โตนะครับ แต่ว่าไม่พุงโตครับ
อันนี้เป็นตำรวจหมี
ใช่ตำรวจหนี
ใช่ครับ ตำรวจหนี
หมี
<laughs> หนีตำรวจหนี
<laughs>
<laughs> ไหนช่วยกันมองหาสิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> แสดงว่ามันชอบหนี
เอ๊ะ birthday birthday
เอ๊ะเอ๊ะ มันคืออะไร
อ๋อ มันคือตัวนี้ครับ เดี๋ยว
วันเกิดเฟรดดี้มันคือตัวไหนครับ
birthday เฟรดดี้ครับ
เพียพาไปเก็บด้วยดิ
โอเค
ไหนวันเกิดเฟรดดี้นี่ไงนี่ไงต้องแมง
อืม birthday เฟรดดี
โอ้โห
้
คุณเฟรดดี้นี่เขามีหลายภาคหลายหน้าตามาก
โอเคครับ ลองไปหาต่อครับ แถวนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างครับ
ๆไหน
เหมือนผมเห็นแต่ผมก็ไม่เห็นครับ
หายากจริงๆนะ แต่ว่า map เขาสวยนะ
เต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 
อ่ะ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  อุ้ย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 แล้วจะไปข้างบนยังไง
เตเตเต เต เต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 
แหมมาเป็นเพลงซะยาวเชียว ไปไปไปดูมาริโอกัน
เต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 
เตเต เต
เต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 
เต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  เต
มั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้
นี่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 
นี่ครับ
อ่าอุ้ยน่ารั
มาริโอ
ตืดตืดตืด
ก
เต
ตืด
เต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 
โอ้โห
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 เฟรดดี้มีหนวด
โอ้ยนี่เป็นมาริโอตรงไหนเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องหมวกครับต้องหมวก
เอาต้องหมวก
ต้องหมวก
แต่ว่า แต่ว่า
พยายามจะเป็นมาก
แต่ว่าแต่ว่าอาโปมีให้
ขึ้นบนซ้ายมือเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ
คุยนะครับ
ครับ
คือ
ลองขึ้นไปชั้นบนสิครับ
ตัว ตัวเฟดดี้ครับมันเป็นหุ่นยนต์
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
อือหือ
ใช่มันสามารถพังด้วยได้ตัว
หือ หือ
ตัวนั้นได้
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย มีลำแสง
ตัวนี้
อะไรอ่ะ ดู ดรูอิดอะไรอ่ะ
รูท
รูท
รุยรูทบอนนี่
แสงเดินได้
รูทบอนนี่อ๋อ
บอนนี่
แสงแสงเดินได้
ไหนอ่ะจะหาสิ
โอ้โหอยู่ไกลจริงๆครับ
โอ้ยอะไรไหนตรงไหนตรงไหน รูทนี่ไง ล่างสุด
โอ้โหอยู่อันสุดท้ายเลยครับ
ทางไม่อุ๊ย
แทนเท
อุ้ยบินได้ด้วยครับเป็นพ่อมด
โอ้ไหนขอดูใกล้ๆอีกทีชัดๆได้ไหมครับ
นี่คือท่าเดินครับ
นี่หลอนเลย
Oh no! เออคือมันเท่มากอะครับ
โอ้โห มีลำแสงเปล่งประกายออกจาก
สุดยอดจริงๆ
อุ้ย
เขาควาย
ตอนเดิน
เขาอะไร
เดินเดิน
ไม่รู้ครับ
ตอนเดินนะครับ
นี่
เอ๊ะ
อะไรอะซุสมอนตี้
ซัสครับเพราะเป็นอมองอัส
อ๋อซัด อ๋อโอเคซัดนะครับ
โอ้ยนี่นี่ไงครับเป็นหน้า Among Us
แต่ว่าโอเมให้คุย นะครับ
ไหนยังไม่เห็นเลย
โอเมให้คุยครับ
นี่ด้านหลังครับเห็นไหมครับเป็นเหมือนกับเนี่ยครับ
หน้าอมองอาสอ๋อ อุ๊ย
เอาหมูตึงเดือเดือดึงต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 ึงมา
ลองเปลี่ยนชี้ ตกใจไอ้ตัวนี้มามีเสียง นี่ไง ซัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ้าว
เอ้า
ง่วงนอนครับง่วงนอน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรอะ
ง่วงนอน
อ๋อ
ง่วงนอน
นี้เป็นจะแค่เท่ นี่นี่ภูมิฐานภูมิฐานโอ้ฉันหล่อมาก วันนี้ฉันมีเดทน่ะ
ไม่
ฉันก็เลยทาเล็บเท้าสีดำซะหน่อยจะได้ดูแบบชิคๆไอ้เลยเจ้าไก่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่น่าจะมีนะครับ
แล้วตัวไก่
ใช่ครับไม่มี
ลองเข้าไปที่ไม่มีนะ
ไม่มีครับอืม
อ่าไม่มี
อืม
อ๋อ มันชื่อชิก้าครับ
ออบบี้ล่องหน
ไหน
เห็นไหมครับแดงๆเนี่ยออบบี้ล่องหน
จริงหรือ
ใช่ครับ
นี่นี่เดี๋ยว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 
เห็นแล้วครับ
ตรงนี้ต้องมันมันมีอะไรด้วยนะ
มีมูลนี่ครับตุ๊กตามูล
เอ้ย แล้วเราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอะ
แปลงร่างแปลงร่างกลับเป็นคนกันครับ
แล้วไงต่อ
และก็มองครับเห็นไหมครับแดงๆนั่นนะครับ
เห็นครับ อ๋อ หมายถึงจริงๆเป็นบันไดเราไปได้ กระโดดฮึบ
ตก
หึ อุ้ยนี่ไอตาดีจังเลยอะเห็นได้ไงอะเฮ้ย เฮ้ย นี่
เฟรดดี้สวรรค์
โอ้ ย
เฟรดดี้สว
เทวดา เทวดาเฟรดดี้เฟรดดี้สวรรค์เหรอ
ไม่ใช่ ใช่เฟรดดี้สวรรค์ที่ตายกลายเป็นสวรรค์น่าสงสารอ่ะ
กลายเป็นสวรรค์เลยเหรอ
กลายเป็นเทวดาเฟรดดี้เป็นเทวดาปีกขาวๆสวย
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าน่าสงสารมาก
นี่ไงนี่ไงเทวดาเฟรดดี้
น่าสงสารมากอ่ะ
ไม่น่าสงสารหรอก โอ้โห
โอ
ขนาด้เป็นเทวดาหน้ายังอย่างนี้เลยขอดูอีกรอบได้ไหมคะ อือหื
อ๋อโมออส
อพอคนหล่อ
ขำตอนเก็บอโมอัสมากเลยอ่ะเพราะว่ามันดังอโมอัส
เนอะ
ใช่
โอ้ยเกือบตกครับ
ฮึบ
เอ้ยเจ๊ <laughs> ตั้งแต่แรกไม่ตกมาตกตอนจบนี่แหละครับมาตกตอนจบ
ลงมาข้างล่างต่อ
ที่ผมเห็นอะไรครับ
ฮะ ตกจอมจมฮะตกจอมจม
เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นคนก่อนครับจะได้เดินเร็วๆหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ เอ๊ะ อะไรครับคืออะไรทำไมมี
เออมันมี เอ๊ะ
ล็อกซี่
ล็อกซี่
อ๋อตัวอยู่ที่นี่นะครับ
โอ้ อ๋อ มันวาร์ปไปชั้นบน ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาชั้นบนครับ
เอาอยู่ที่เดิมเหรอ
อยู่ชั้นเดิมครับ
แล้วโหลดทำไม แล้วโหลดทำไม เมื่อกี้โหลดทำไม
ไม่รู้อะครับก็มันเปลี่ยนสถานที่อะครับ
เออ อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ล็อกซี่เลสเวย์ครับ
เอาสรุปมันย้ายสถานที่ใช่ไหมครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
มีออกซี่สีธงอยู่ด้วย
ดูสิ มีอะไรบ้าง แถวนี้ผมอ๋อ
นี่ไง กล้วย
กล้วย
My Lock Sunny อุ้ยน่ารัก
กล้วย
เป็นกล้วยเหรอครับ
กล้วย กล้วยยักษ์ซี่
My Lock Sunny
เมื่อกี้ดัง เป๊ะ
อืมเดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าอยู่ตรงไหน
ไหน
เอ้ยอยู่นี่ไงอยู่นี่
ไม่ใช่ ยังไม่เจอ
ใช่
อยู่นี่
เลย ไม่ใช่
ไม่ใช่พอเห็นอะไรสีเหลืองผมก็บอกว่าใช่ตลอด
คุณแม่ดูอยู่ ชื่อ My Lock Sunny เลื่อน ยังไม่เจอ นี่ไงล่าง นี่ไง
อยู่นี่
ปิ้ง อุ้ย
อุ้ย ดูเท้า
โอ้โห
เป็นเหมือน อู้เร็วเร็วเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อเพราะว่าเป็นล็อกซี่ไงครับล็อกซี่มันอยู่ในสนามแข่งรถแล้วคือมันเร็วตลอดนั่นแหละครับล็อกซี่
อ๋อ เขาก็จะเร็ว อ้าว
ล็อกซี่นี่คือเร็วตลอดนะครับ
เขาเร็วไปไหม
เร็วเกินไปนะครับแต่ก็แต่ก็
นี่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 ถอยหลัง ถอยหลัง ไม่มีอะไรให้ดูดูไม่ทันไง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่อยๆหาต้องมีสิเขาจะให้เราเข้ามาเจอตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะ
ไม่มีนะครับ ไม่ใช่
เป็นไปไม่ได้เลยเอ้ยเอ้ย
ไหนบอกว่าตัวเดียว
ฟ
ฟอป
ไง
ลอปป้าเฟดดี้
ป้าเฟรดดี้ ฟอปป้าก็มาครับจำได้ไหมครับคลิปก่อนคลิปนั้น
ฟอปป้ากันเนอร์
ฟอป
ฟอปป้าเฟรดดี
ป้าเอ๊ะฟอปป้าเขาหน้าแมวไม่ใช่หรอ
้ ใช่ครับแต่อันนี้ผสมกับเฟรดดี้ครับ
ไหนลองดูหน่อยครับ เชิญนั่งแล้วนั่งเปลี่ยนตัวไหมครับ
ได้ครับไปนั่งก่อนครับโหวิ่งเร็วจริงครับตัวนี้
สี่
ควบคุมยากมากเปลี่ยนเป็นฟอปป้าอะไรนะเฟรดดี้
ฟอปป้าเฟรดดี้ครับ คือคือมันหน้าตาไม่ค่อยเหมือนฟอปป้านะครับ
อโมอสตั้งแต่แรกเราก็เจอ
เดี๋ยวผมลองหาก่อนครับ
อโมอัสเฟดดี้ไปแล้วต่อไปเจอมอนตี้เฟดดี้ครับ
อืม แต่ตอนนี้ครับกลายเป็นฟลอปป้าเฟรดดี้นี่
นี่ไงนี่
แจ๊บป้า
ไงครับ
ไง
อุ้ย
อ๋อยังมีมิสซิสฟลอปป้าเฟรดดี้อีกครับ
ดูนี่พี่ไอหยุดก่อน
อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมนั่งอยู่พอผมเปลี่ยนตัวก็กลายเป็น
เข้ามาอีก เข้ามาอีก
ลุก
เมื่อกี้ผมเดินได้แต่ขาผมไม่ขยับเลยครับเมื่อกี้เห็นไหม
มีไหมมีไหม
ฮะ ออบบี้
ออบบี้ครีเอเตอร์
ออบบี้จิ๋วๆครับ
ออบบี้ครีเอเตอร์
อุ๊ย ใช่หรือ
เราต้องเป็นคนก่อน
แอะ
เออเราเราลองเป็นคนไหม
เป็นคน
ผมคิดว่าเฟรดดี้นี่สูงนะครับผมลองกระโดดขึ้นไปผมกระโดดขึ้นไปก่อนครับแล้วค่อยแปลงร่างเป็นคน
พี่ไอเป็นเป็นเป็นคนก่อน
อ่ะก็ได้
ถ้าเป็นเฟดดี้อ่ะถ้าเป็นเฟดดี้มันจะไม่ถึง
คือคนจะตัวเล็กอะครับตัวไม่สูงมาก ก็เลยผมคิดว่าก็เลยน่าจะยาก
ทำไมไม่กระโดดอ่ะ กระโดดข้างหลังอ่ะ
<laughs> อัปโป้
ไม่ได
ไม่ใช่ก็กระโดดบนสีขาวตรงนี้
นี่เห็นไหม
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ใจเย็นใจเย็นนะโปใจเย็น ฮึบ เฮ้ยอุ้ย Ghost
ผีเฟดดี้
โกสฟ็อกซี่
Foxy อ่ะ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 
ผีเฟดดี้ ผีเฟดดี้
Foxy
ฟ็อกซี่อะโป
ผีผี
Ghost
ผีฟ็อกซี่ผี
ฟ็อกซี่กับล็อกซี่มันคนละตัวกันนะครับ
คล้ายๆกันมั้งอะ
โอเค
ไหนอ่ะ
Ghost ฟ็อกซี่ครับ
Ghost ฟ็อกซี่พูดผิด
อืม
Ghost
Ghost อุ้ยชิก้าคุณแม่
อืม
ชิก้าคุณแม่
ไม่เจออ่ะไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้หาไม่เจอเลยครับหายากนิด
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่นี่นี่
หน่อยนี่
เอ้ย
นี่นี่
ไงนี่ ฟ็อกซี่ครับไม่ใช่ล็อกซี่นะครับ
นี่เดินเท้าเอวตัวใสมาก
ล็อกซี่มันจะเป็นตัวผู้หญิงครับแต่ฟ็อกซี่มันจะเป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทำไมครับเล่นกันมาพอสมควรแล้วเนาะอ่ะ
ใช่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง
อ่ะ
อัยย์อาโปสตอรี่
ไป
กด
กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้งสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไลค์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งสวัสดีครับบ๊ายบาย